แต่ว่าแดดเต็มฟ้าเลย อือหือ สวัสดีครับผมพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซัง ชาแนล นะครับผมพี่น้องกับการใช้ชีวิตในต่างแดนนะครับผมหลังจากเฮ็ดคลิปเงินเดือนออกไปแล้วนะครับผมพี่น้องสำหรับเดือนนี้เนาะผมก็ได้เงินเดือนยี่สิบใบกับ สี่พัน เยนนะครับผมพี่น้อง กระส่งบ้านสิบหกใบนะครับผมเอาไปเอาไปเอาไปใส่เจ้าของนะสี่ใบแต่ว่าซื้อเข้าวันนี้ซื้อเข้าไปแล้วซื้อเข้าแล้วก็ จ่ายค่าเครื่องปรุงเครื่องปิ้งรถไถน้ำเนี่ยก็เบิดไปประมาณ ห้าพัน กว่าแล้วนะครับผมพี่น้องตอนนี้เหลือเงินอยู่สามใบสามใบกับห้ากับ ห้าพัน เยนนะครับผมแต่ว่ามื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปซื้ออ่าพวกเครื่องใส่นะครับผมพี่น้อง พวกเครื่องใส่พวกอ่าสบู่ สบู่ผงซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มอหย่างมื้อนี้แหละเครื่องใส่กระจิกกระจุกส่วนตัวแต่พี่น้องส่วนเอากินผมเดี๋ยวนี้ผมก็สิสิบ่ได้ซื้อหลายดอกก็สิซื้ออยู่ก็สิซื้อตั้งแต่ไอ้ แนวกินไปซื้อทุกอาทิตย์เอาก็สิไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งพร้อมว่าแต่ละอาทิตย์เนี่ยถ้าเฮาซื้อเป็นอาทิตย์เนี่ยถ้าเฮาบ่ได้ซื้อมาไว้เทื่อเดียวน่ะ มันมันไอ้สิเบิดเท่าใดอหย่างจังซี่นะครับผมแต่ว่าแนวกินผมก็เหลือหลาย แนวกินก็เหลือหลายอยู่ที่ว่าซื้อมาแต่เดือนที่แล้วนะพี่น้อง นี่ครับผมจะทดสอบเบิ่งแนวกินกันเด้อให้พี่น้องเบิ่งนะครับผมว่าเดือนนี้เป็นอย่างผมก็ไปซื้อแนวกินเนาะ อันนี้ก็เต็มตู้อยู่พุ่นนะพี่น้องแนวกินอ่ะเบิ่งสั้นนี่นะพุ่นนะ สั้นนี่ก็ยังเต็มอยู่ พุ่นนะพวกเคียงในพวกเนื้อหมูพวกอันนี้นะที่ว่าซอยใส่ถุงไว้นะพี่น้องเนาะปลาไอ้บ่ได้กินอยู่นะครับผม อันนี้ก็เต็มเต็มอยู่นะพี่น้องแนวกินผมยังเลียลายอยู่เห็นไหมนี่ครับพุ่นนะ สุดลาบหมูสุดอ้อมสุดแกงครับผม ทางล่างอยู่ทางล่างนี่ ทางล่างก็เหลียอยู่พี่น้องกินได้อีกเดือนนึงอยู่ครับผมเนี่ยไม่ได้ซื้อดอกพูดละไอ้เงินออกเดือนหน้าพูดละค่อยสิไปซื้อแต่ว่าเดือนนี้ก็เอาเงินไปสี่ใบ เอาไปสี่ใบก็ไปซื้อพวกเครื่องใส่เนี่ยนะครับผมซื้อเครื่องใส่ซื้อเสื้อผ้าใส่อีกหน่อยไปสนานะครับผมพี่น้อง อืมฮ้อนฮ้อนครับช่วงนี้ญี่ปุ่นฮ้อนเด้อผู้ใดสิมาก็ดี เตรียมตัวมาให้ดีนะครับผมพี่น้องว่าต้องเอาอีหยังมาลายดอก นายไปวะน่ะ
เอ้ยหาเนี่ยยังไม่กินอยู่
บอสก็ไปเห็นบ่
บ่มันอาบน้ำ
บ่ เขารีบตื่นแล้วบ่ นี่แหละครับผมพี่น้องวันหยุดครับอ๋อผักที่ไปซื้อปุ๋ยมาใส่ผักพร้อมพี่น้อง เบิ้งพี่น้องเบิ้งผักผมงามงามผมว่าจะไปซื้อเป็ดมาลาบสู่พี่น้องเบิ้งว่าซั่น สะออนผักหอมอันผักแพรวพี่น้อง อันนี้สาระเนียสาระเนียอันสาระเนียเป็นสิ่งที่เบิดปุ๋ยแล้วนะครับต้องซื้อปุ๋ยมาใส่ แต่ถ้าใส่ปุ๋ยนี่มันไอมันสีเขียวงามกว่านี้พี่น้องอันนี้ใบมันอยากเป็นด่างๆละ เดี๋ยวต้องซื้อปุ๋ยมาใส่นะครับผม โอ้ แล้วก็เงินที่ผมส่งบ้านเดี๋ยวนี้นะครับผมพี่น้องสิบหกใบนะครับผมหนึ่งแสนหกหมื่นเยนนะพี่น้องตอนนี้เรียกเงินตอนนี้เรียกเงินยี่สิบ ยี่สิบสี่กับแปดแปดสิบกว่านะครับผมพี่น้องส่งไปแล้วแลกเป็นเงินไทยแล้วได้อยู่ที่สามหมื่นเก้าพัน สามหมื่นเก้าเก้าพันกว่าบาทนะครับผมพี่น้องบ่บ่ฮอดสี่หมื่นครับผมโอ้ เลขเงินถืกพี่น้องเลขเงินถืกแฮงนะครับผมไปเดี๋ยวผมที่ถ่ายบรรยากาศเวลาไปซื้อของให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผมซื้อเคียงใส่ไว้เดี๋ยวนี้สิเบิดไปเท่าใดนะครับผมส่วนแนวกินก็ที่ซื้อมาแน่เดี๋ยวก็ที่ซื้อแต่พวกผักพวกนั้นที่ซื้อนะครับผมพี่น้องก็ที่ถ่ายเป็นคลิปยาวให้พี่น้องเบิ่ง ยาวๆไปเลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนาะถ้าไปเบิ่งบรรยากาศนำกันนะครับผมเดี๋ยวรอทีมงานก่อนก็สิไปนำกันอยู่ สองสาม คนอยู่นะครับผมพี่น้องพูนมาหลักนั้นพุ่นนะครับผมกำลังอาบน้ำแต่งตัวอยู่นะครับผมพี่น้องผ้าก็บ่ได้ซักอยู่ผมก็เลย ไปครับผมถ้าเบิ่งบรรยากาศเดินทางนำกันครับ โอ้ สวัสดีครับผม ต่อจากคลิปเมื่อวานนี้ครับผมพี่น้องหลังจากเปิดคลิปเมื่อวานนี้นะว่าที่ถ่ายคลิปซื้อของมาซาน พี่น้องเอ้ยย่างเข้าไปเอาอุปกรณ์กล้องไปเอาซุมขากล้องซุมแนวไอ้ติดอยู่คอนะครับผมแนวห้อยคอน่ะ วันนี้เอากล้องไปวางไว้ในห้อง <coughs> ขาย่างออกมาพี่น้อง ย่างออกมาแต่โตบัดนี้บ่ได้จับเอากล้องครับผมพี่น้องไปฮอดม่องซื้อของเรางมงงงงหากล้องบ่พอครับผมบัดนี้คิดไปคิดมาอ้าวลืมเอากล้องต้นไหนฮันดอกว่าเข้าไปเอาคนอุปกรณ์กล้องก็ได้ลืมกล้องครับผมพี่น้องตั้งใจที่ไปถ่ายคลิปพร้อมดิแต่ไม่ได้เอากล้องไปนะครับผมพี่น้องโอ้ผมก็ปวดสมองหลายเมื่อวานนี้นะครับผมพี่น้อง ว่าจะไปซื้อขี้ดินขี้ดอนก็บ่ได้ไปซื้อนะครับผมพี่น้อง ฟ้าเอามาเบิ้งกล้องนำนะครับผม ยันเจ้าของเอาวางไว้หน้าบ้านไว้ข้างนอกข้างซี่นะนะครับผมพี่น้องมาฮอดแล้วก็วางแค่แล่นอยู่ไอ้ อยู่ไอ้หน้าไอ้หน้าโน้ตบุ๊กนะครับผมพี่น้องโอ้ยเห็นดอกว่า เสียเซลเลยเมื่อวานนะครับผมที่ไปถ่ายว่าซั่นแต่ว่าก็ซื้อของมาครบเบิดแล้วล่ะ <coughs> แต่ก็สิมาไล่สู่พี่น้องเบิ่งอยู่ว่าซื้อของเดือนนี้เบิดเท่าใดนะครับผมแต่ว่าแนวกินผมก็บ่ บ่ได้ซื้อหลายดอกเดือนนี้นะครับผมพี่น้องเมื่อวานนี้ก็ซื้อแต่ผักที่ซื้อนะครับผมเดี๋ยววันนี้ก็ซื้อหดผักสักก้อนพี่น้องเบิ่งผักผมงามงามเด้ พี่น้องอันนี้ผักแพรวบ้านเฮานี่นะครับผม อืมเบิ่งพี่น้องเบิ่งใบใบเบิ่งใหญ่เลยอันนี้สะระแหน่ผักแพรวสะระแหน่ผักอีตู้ผักหอมเปียคุณครับผม อันนี้สะระแหน่อันนี้อันปุ๋ยเบิดแล้วนะว่าจะไปซื้อปุ๋ยมาใส่ก็บ่ได้ซื้อมาใส่นะครับผมพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นของยาญี่ปุ่นบักทั่วเรานะครับผมพี่น้องเราก็บ่มาบ่นะบ่เห็นเราโดนเรา เราไปใส่บุ เอาเดี๋ยวก็ซื้อขวดผักสักก้อนนะครับผมพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนำกันนะครับผม นะครับผม ปลูกไว้ก็พอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย พอบ่ได้ซื้อเพิ่นนะครับผมโอ้ซื้อนี่แพงขนาดนี้ บางทีซื้อมาหลายๆกินบ่ทันพี่น้องเน่าที่ไม่ซื้อนะครับ นี่ครับผม ผักหอมเปรย์ผักแพรว ผักสะระแหน่ครับผมงามงามพี่น้องใส่ลาบเป็ดเบิ้งไปที่คักเด้อเดี๋ยวมื้อหน้าก็นี่ไปซื้อเป็ดมาลาบสู่พี่น้องเบิ้งอยู่นะครับ มื้อนี้หุดน้ำมันแม่นสองมือขึ้นบ่นะ ขาแต่นอนพี่น้องมันฮ้อนโพด ฝนก็บ่ตกอาทิตย์นึงเหรออาทิตย์นี้บ่มีฝนเลยครับผม เดี๋ยวมื้อหน้าคนที่ไปถ่ายคลิปไปซื้อขี้ดินอยู่พี่น้องซื้อขี้ดินซื้อปุ๋ยมาใส่มันอยู่ ปีนี้ยังยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอย่างเที่ยเที่ยนะครับผม อันนี้เป็นขี้ดินเก่าเป็นปุ๋ยเก่าแต่ปีกายนี่ แต่ไปซื้อปุ๋ยซื้อขี้ดินมาใส่พี่น้องโอ้งามมาคักแล้วดำพุดเลยพี่เดียวขึ้นมาพี่เดียวอีกหน่อยนะ ผักอีตู้นี่ไอ้ซื้อมาแล้ววันนี้กินแล้ววันนี้เอาก้านเอาก้านมันมาเสียบพี่น้องโป้งเสยครับ เรียบร้อยครับผมมัน แต่ยางก็เอาไว้นี่แหละเอาไว้ฝนมื้อเช้านะครับผมก่อนไปเฮ็ดงานพี่น้องหัวซ่องหมดแล้ว ผ้ากับบันทึกกู้อยู่ครับผมพุ่น ผ้าก็เต็มหาวอยู่ หุ่นครับผม ผ้ากับบันทึกกู้แท้ อันนี้อยู่ผู้เดียวครับละแวกนี้ก็จะเข้ากาดดึกเบิดมื้อนี้ผมอยู่เฮียนผู้เดียวเลยจักรยานอยู่คันเดียวข้อรอพี่น้อง กินน้ำกันครับ นี่ครับผม อันนี้ก็สารสารเนี่ยกับผักแพรวดิครับผมบ้านหลังนี้ก็เด่น นี่พี่น้องผักแพรวแต่อันนี้บ่งามของผมใบน้อยๆ ผ้าก็ไปกู้กู้ผ้าก่อนครับผมโอ้ สิละครับผมพี่น้องบรรยากาศเนาะหลังเลิกการเลิกงาน เอ้ย เรียบร้อยครับผม เฮ้ย น้ำลายแล้วครับผมอันนี้ผมก็สิไปไล่สู้พี่น้องเบิ้งนะครับผมว่าผมซื้อของอะ ซื้อเคียงไส้กับซื้อผักเมื่อวานนะเบิดไปเท่าไหร่นะครับผมพี่น้องเอาเงินไว้สี่ใบครับผมพี่น้องตอนนี้สี่เบิดแล้วนะครับผม <laughs> ว่าจะไปหาซื้อเสื้อผ้าไว้ได้ใส่ว่าสั้นยังไม่ได้ไปซื้อเสื้อผ้าอยู่นะครับผม เงินก็สี่เบิดแล้วพี่น้อง ของกับบ้านได้เมียนอยู่นะครับผมซื้อมาวันนี้ก็กองไว้ว่าจะมาถ่ายคลิปนี่แหละก็เลยว่าจะมาจัดแจงสู้พี่น้องเบิ้งนะครับผมห้องก็หกหกพี่น้อง มาจากว่าหนังสือว่าจากว่าอย่างเต็มห้องอยู่คุณ มันพอได้ว่างซอกมันได้เลี้ยวแท้นะครับผมพี่น้องยังซอกมันได้เลี้ยวอยู่เอาเดี๋ยวผมที่มาจัดแจงละเอียดสู้ฟังนะครับผมพี่น้องเก็บผ้าเก็บแพรก่อนนะครับผมว่าซื้อของเบิดไปเท่าไหร่แล้วตอนนี้เหลือเงินเยอะเท่าไหร่นะครับผมว่ามันซิกุ้มบ่เงินที่เอาไว้นะครับผมพี่น้องเดี๋ยวถ้าไปเบิ้งนำกันนะครับ <coughs> นี่นะครับผมพี่น้องนี่คือของที่ผมซื้อเมื่อวานนี้นะครับผมพี่น้องนี่ก็จะเป็น ไอแชมพู นี่ก็จะเป็นครีมนวดอันนี้ก็จะเป็นครีมอาบน้ำนะครับผมพี่น้องส่วนนี้ก็จะเป็นยาระเบิดแมงสาบนะครับผมพี่น้องนี่แมงสาบหลายหลายหน้าห้อนพี่น้องผู้ใดหลายบ่ มาผู้ใดแมงสาบหลายนะครับผมในญี่ปุ่นนะพี่น้องนี่อันนี้เป็นแบบระเบิดเลยเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้เบิ้งรีวิวเบิ้งว่ามันเป็นยังไงนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเส้นขนมเส้นพี่น้องนี่ผู้ใดถามหาเส้นขนมเส้นเด้อที่ญี่ปุ่นนะนี่ครับเส้นแบบนี้เป็นเส้นอย่างเส้นโซบะเส้นโซมิงเขาบอกเส้นแห้งเขานะครับผมพี่น้องเอามาต้มกิน เหมือนคือจากเส้นขนมเส้นบ้านเฮาละนะครับผมนะ แล้วก็สิเป็น อันยาสีฟัน อันนี้ก็สิเป็นไอ้ครีมยาใส่หัวพี่น้องคันหัวนะครับผมถ้าผู้ใดเป็นรังแคแล้วเป็นเอียงนะพี่น้องนี่ลองเอาตัวนี้มาใส่ลองเบิ้งนะครับผมผมก็ลองใส่ซื้อผมไปเบิ้งในรีวิวนะครับผม อันนี้ก็สิเป็นยาแต้มสิวยารักษาสิวนะครับผมพี่น้อง มันจะเป็นลิฟต์นะครับผมไปชาไปเบิ้งผักว่าผมดื้อผักได้ผักอีกอย่างมาเนี่ยโอ้แล้วก็ได้อันนี้พร้อมมาม่านะครับผมพี่น้องมาม่าไทยเขานี่แหละนี่นะครับผมเนี่ยมาม่าไทยต้มยำกุ้งนะครับผมพี่น้องซื้อมาลังนึงมาม่าลังนึงแล้วก็ น้ำลังนึงเมื่อวานเนี่ยครับผม บ่ได้เอาสายฮัดไปพี่น้องลืมมาสายฮัดไปนะครับผมก็เลยได้หน้ามาลังเดียวปกติก็ซื้อสองลังหมดละนะครับผม ก็เลยโอ้ผิดพลาดทางเทคนิคขนาดเมื่อวานนะ เสียเซลล์ตั้งแต่ลืมกล้องแล้วพี่น้องเมื่อวานเราจะไปถ่ายคลิปพี่น้องเมืองมาซาน ตั้งใจเดี๋ยวแองดิบดีนะครับผม <laughs> นี่ครับผมเมื่อวานนี้ก็ได้อีกอย่างแน่วะวันนี้ได้ไข่แผงนึง แล้วก็ได้กระเทียมนะครับผมพี่น้องนี่ก็จะเป็นกระเทียม แล้วก็ได้ต้นหอมนี่สองมัดสองกำนะครับผมพี่น้องนี่ ต้นหอมนี่สองกำ แล้วก็ได้ขิงนะครับพี่น้องเอามาไว้ต้มต้มกินเล่นเอาไปให้ย่ำกินนะครับผมเนี่ย ไปทำอากาศกินเวลากินกับป่นกับแจ่วทีนะพี่น้องได้ขิง แล้วก็ได้ผักไอ้บรอกโคลีนะครับผมพี่น้องบรอกโคลีหัวหนึ่ง กะหล่ำแล้วก็ได้กะหล่ำนะครับผมนี่ กะหล่ำหัวหนึ่งนี่แหละผักก็ได้ประมาณนี้ แล้วก็เรื่องอันนั้นมาเมื่อวานนี้แล้วก็มาเฮ็ดอันนี้พี่น้องมาฮอดบ้านแล้วก็นอนตื่นถึงนี้แล้วก็มาเฮ็ดไอ้ ไอ้เนี่ยก็เฮ็ดซอสน้ำกะเพรานี่พี่น้องแต่ผมจะถ่ายคลิปให้เบิ่งเด้อผัดกะเพราผมเฮ็ดไว้แล้วเฮ็ด เมนูบัดนี้บ่เกินสองนาทีแล้วได้กินเลยพี่น้องบัดนี้นะ <laughs> นี่ล่ะพี่น้องนี่ก็สิเป็นสภาพเฮือนครัวเนาะเออก็สิหกแหน่พอได้เมียนอยู่ แมงสาบหลายพี่น้องช่วงนี้หน้าฮ้อนครับผมพี่น้องอู้ ทุกปีเลย นะครับผมหลายแฮง มันต้องได้ค่าทุกปีเลยพี่น้องถ้าเป็นบ้านเราก็เปรียบเทียบใส่กับมดนะครับผมเดี๋ยวผมเนาะมาที่ผมก็สิมาไล่สู่ฟังว่าซื้อของแต่ละอย่างเนี่ยมัน มันไหนมันจากบาทนะครับผมพี่น้องถ้าคิดเป็นเงินไทยเรามัน มันสิตกข้อใดนะครับผมแต่ละอย่างนะที่ผมซื้อมันเป็นสบู่สบู่ยาสีฟงยาสีฟันนี่นะครับพี่น้องคิดเป็นเงินไทยเรามันตกอะไรจากบาทผมถ่ายรูปราคามาอยู่ผมว่าจะไปเฮ็ดคลิปซื้อพี่น้องเบิ่งกันแหละผมลืมมากล้องไปว่าจะเอากล้องโทรศัพท์ถ่ายโอ้ ย่านมันบ่ซัดขนาดพี่น้องก็เลย เออเดี๋ยวค่อยมาถ่ายแยกสู้ไอ้พี่น้องเบิ่งเอาสินะครับผม ส่วนราคาอันนี้นะครับผมพี่น้อง อันนี้จะเป็นครีมอาบน้ำนะครับผมครีมอาบน้ำนะครับผมอันนึงกับสิ เดี๋ยวเด้อ ครีมอาบน้ำสองร้อยเจ็ดสิบ สองเยนนะครับผมพี่น้องคิดเป็นเงินไทยแล้วพี่น้องว่ามันตกห้องอะไรจากบ้าน <coughs> สองร้อยเจ็ดสิบสองเยนนะครับผม คูณศูนย์จุดสองสี่ปั๊บนี่ครับผมพี่น้องห่อหนึ่งคิดเป็นเงินไทยแล้วตกอยู่ที่ประมาณหก หกสิบห้าบาทนะครับผมพี่น้องหกสิบห้าถึงเจ็ดสิบบาทพุ่นละนะครับผมนะ อันนี้ครีมอาบน้ำเนาะ <coughs> อันนี้ก็จะเป็น อ่าแชมพูพี่น้องอืมแชมพูนะครับผม แชมพูกับสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเยนนะครับผมพี่น้อง สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเยนนะครับผมคิดเป็นเงินไทยก็ สิเป็น ปั๊บ แปดสิบเก้าบาทพี่น้องนี่แปดสิบเก้าเก้าสิบบาทประมาณร้อยพุ่นละนะครับผมนี่ นะครับผมพี่น้องคิดเป็นเงินไทยแล้วอันนี้ แชมพูนะครับอันนี้ครีมนวด ครีมนวดก็ซ้ำกันพี่น้องราคาเดียวกันนะครับผม แปดสิบกว่าบาทเก้าสิบกว่าบาทนะครับผมพี่น้องนี่นะครับผมเครื่องไส้เครื่องไส้ก็โอ้ถือว่าแพงอยู่นะครับผมพี่น้อง <coughs> ส่วนไอ้ครีมอันนี้ยานี่ยาที่ว่าใส่หัวเนี่ยพี่น้องคันหัวเนาะนี่เวลามันถึกเหี้ยอะไรอย่างมันคันแล้วก็เลยมาบีบใส่ มันก็สิเปลี่ยนแบบนี้เนาะกดใส่ปุ๊บนี่ นะครับผมนี่อันนี้หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเยนนะครับผม ในเด้อที่คิดเป็นเงินไทยสู่พี่น้องเบิ่ง หนึ่งพัน หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเยนปั๊บ อันนี้คิดเป็นไทยเราประมาณสองร้อยแปดสิบห้าบาทนี่ครับผมพี่น้อง นี่นะครับผมส่วนไอ้ ครีมแต้มสิวผมนี่เท่าไหร่วะจะถ่ายรูปไปบ่เนาะ ครีม ครีมแต้มสิว หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเยนนะครับผมพี่น้อง ในเรื่องที่คิดเป็นเงินไทยซื้อเบิ้งหนึ่งพัน สามร้อยยี่สิบเยนปั๊บ นะครับผมพี่น้องครีมแต้มสิวตัวนี้ถ้าคิดเป็นเงินไทยแล้วประมาณสามร้อยสิบหกบาทสามร้อยยี่สิบกว่าบาทนะครับผมเนี่ย ของแพงอยู่ดิครับผมพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นยาสีฟันเนาะยาสีฟันแต่ละคนก็ใส่ก็คือกันเนาะผมว่าผมใส่นี่แล้วมันมัน มันรู้สึกว่ามันมันมันดีกว่าอันทุกอันที่ใส่มาพี่น้องแต่มันก็แพงเด้ อันนี้ราคามันอยู่ที่พันสองพันสามพอดีพี่น้อง อันนี้ราคารวมภาษีแล้วหนึ่งพัน หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเยนนะครับผมนี่ พี่น้องหลอดหนึ่ง ประมาณสามร้อยสิบหกสามร้อยยี่สิบบาทนะครับผมพี่น้องได้เป็นเดือนหมดเด้เดือนกว่าพุ่นละครับผมพี่น้องแปลงยังมือเศร้าแปลงยังมือสวยนะครับผมนี่ ได้เดือนกว่าพุ่นละนะครับผมนี่พี่น้อง ครีมไอ้ครีมมาสั้นไอ้ อันนั้นไอ้ <laughs> ยาสีฟันว่าได้ล่ะส่วนอันนี้ก็สิเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มครับผมพี่น้องตะกี้ใส่แบบเป็นเป็นน้ำแล้วแล้วมันก็เลยมันมันไม่ค่อยหอมดีไหม ก็เลยเปลี่ยนแบบเป็นเม็ดมาใส่ลองเบิ้งนะครับอันนี้อันนี้เป็นเม็ดได้พี่น้องนี่ นี่ครับผมมันจะเป็นเม็ดแบบนี้ นี่ครับผม หอมหอมพี่น้องนี่ ใส่มาเลยหอมเนี่ย หอมดีครับผมพี่น้องนี่ หอมติดทนนานนี่ดีนี่เป็นเม็ด ผมหัวตั้งแต่ผมมาอยู่นี่จากปีละสี่ห้าปีแล้วเพิ่งลองใส่อันเป็นเม็ดนี่แหละนะครับผมพี่น้องตะกี้ใส่แต่แบบแบบเป็นน้ำนะครับผมใส่ละมันไปอยู่ ราคามันอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบเจ็ดเยนนะครับผมพี่น้อง หกร้อยห้าสิบเจ็ดเยนนะครับผมปุ๊บนี่ครับผมคิดเป็นเงินไทยแล้วประมาณร้อยห้าสิบเจ็ดบาทหรือประมาณร้อยร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทนะครับผมพี่น้อง นี่นะครับนี่ น้ำยาปรับผ้านุ่มแบบเป็นเม็ดส่วนอันนี้ก็จะเป็นผงซักผ้านะครับผมพี่น้องนี่ ผงซักผ้าตะกี้ซื้อกระปุกไง เมื่อวานนี้ไม่ได้เอาเสียกเอาอย่างไปนะครับผมพี่น้องก็เลยซื้อกระปุกหน่อยก็เลยเดี๋ยวก็ได้เป็น โอ้นี่กระปุกซ้ำนี้ก็ได้เป็นสองเดือนสามเดือนพอดีนะครับผมเนี่ยกระปุกซ้ำนี้เนาะราคาอยู่ที่สามร้อยสี่สิบเก้าเยนนะครับผมพี่น้องเดี๋ยวคิดเป็นเงินไทยซูเบิง สามร้อย สี่สิบเก้าเยน ปึ๊บ นี่คิดเป็นเงินไทยแล้วนะครับพี่น้องผงซักผ้ากระปุกน้อยๆนี่ ประมาณแปดสิบสามบาทหรือเก้าสิบบาทหรือร้อยนึงประมาณนี้แหละนะครับผมเนี่ย นะครับส่วนอันนี้พี่น้องเนี่ยยาระเบิดแมงสาบนะครับผมเนี่ย อันนี้อันนี้แพงอยู่อันนี้เท่าไหร่วะ อันนี้ก็สิประมาณอันนี้สองพัน สองพัน หนึ่งร้อย เจ็ดสิบแปดเยนนะครับผมพี่น้องสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเยนคูณ ศูนย์จุดสองสี่ ปั๊บนี่พี่น้องคิดเป็นไทยแล้วนี่ตกห้าร้อย ห้าร้อยยี่สิบสองบาท หรือห้าร้อยสามสิบ สี่สิบบาทละนะครับผมพี่น้องนี่ พี่น้องถ้าเบิ่งว่ามันสิตายน้อยที่ตายหลายเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปสู่เบิ่ง หยุดงานก่อนนะครับผมนี่แหละพี่น้องก็สิประมาณนี้แหละซื้อของนะครับผมพี่น้องก็ เบิดทั้งเบิดไปนะครับผมเดี๋ยวสิลองบอกสู่เบิ่งเด้อ แล้วก็มีไอ้ค่าเน็ตพร้อมค่าเน็ตผมก็ห้า ห้าพันเยนเนาะเมื่อวานนี่นะ นะพี่น้องผมสิบอกสู่เบิ่งว่าซื้อของทั้งเบิดนะเบิดไปเท่าไหร่แล้วนะครับผมแล้วก็ซื้อข้าวข้าวผมซื้อในรถไถนะครับผมพี่น้องซื้อข้าวรถไถแล้วก็ซื้อผักซื้อเครื่องปรุงเครื่องปรุงอย่างลำแนงสินะครับ เบิดที่รถไถห้าพันเนาะห้าพันเยนนะครับผมพี่น้องบวก อันนี้อันนี้ซื้อผักเบิดสองพันหก สองพันหก บวก อันนี้ซื้อของที่ร้านร้อยเยนซื้อพวกกระปุกนะครับพี่น้องเบิดห้าร้อย ห้าห้าศูนย์บวกนะครับผม ปั๊บ อันนี้ซื้ออันนี้ซื้อพวกเครื่องไส้นะครับผมพี่น้องเบิดไปแปดพัน เก้าร้อยหกสิบสี่เยนนะครับผมพี่น้องเพิดว่าตั้งแต่เครื่องไส้ก็เบิดเบิดเบิดแฮะใบแล้วพี่น้อง นี่นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นซื้อน้ำกับซื้อปลาม่านะครับผมพี่น้องมันก็ซื้อน้ำมนต์พระราชาน้ำเนี่ยนะครับเบิดไปสองพันหก ปั๊บปึ๊บนี่ครับผมพี่น้องตอนนี้ใส่เงินไปแล้ว หนึ่งหมื่นเก้าพัน เจ็ดร้อยสิบสี่เยนประมาณนี้เด้แต่ก็สิมีหลายกว่านี้อยู่บางอันผมไม่รู้ว่าผมซื้ออย่างแน่ซื้อแนวอยู่แนวกินก็จิกก็จุกนะพี่น้องนี่ ตอนนี้เบิดไปเท่านี้แล้วครับผมถ้าคิดเป็นเงินไทยเด้อซื้อพวกของใส่ซื้อข้าวซื้อน้ำซื้อมื้อนี่นะ ที่เบิดประมาณเท่าไหร่นะครับผมจะคิดประมาณซื้อเบิ้ง ศูนย์จุดสองสี่ พูดพี่น้องตั้งแต่เคียงใส่นะครับผม สี่พันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด เยนสามสิบเอ็ดบาทนะครับผมพี่น้องนี่ครับผม สี่พันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด บาทนะครับผมเดือนนี้ยังยังยัง เดือนนี้ยังยังบ้านได้ซื้อแนวกินดิพี่น้อง เพราะว่าแนวกินผมยังเต็มตู้อยู่ พี่น้องคิดเบิ่งว่า ซื้อเฉพาะของใส่ดินะแล้วก็ซื้อเข้า เข้ากับ สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย นี่แหละนะครับผมเคียงถุงเคียงใส่ไว้เนี่ยเนี่ยพี่น้องเคียงใส่บ่หลายดิเนี่ยซ้ำนี่แหละเนี่ยนะครับผม เบิดหลายว่าพี่น้องว่านี่แหละครับผมพี่น้องที่ผมว่า ถ้าผู้ใดมาถ้าวางแผนบ่ดีอะพี่น้องการใส่เงินโอ้ยผมบอกเลยว่า สุดยอดคือกันนะครับผมพี่น้องแพงนะครับผมลำบากเลยล่ะนะครับก็สิลำบากอยู่นะครับผมพี่น้องถ้าหากว่ามีการวางแผนอีหยังอย่างดีๆอย่างน้อยนะครับผมแต่ขณะผมวางแผนสู้ทุกเดือนทุกเดือนเขียนเป็นรายการว่าทุกเดือนแต่ปานนี้เงินยังเงินยังเงินยังบ่แทบอาจจะจะบ่พอใช้เลยนะครับผมพี่น้องในแต่ละเดือนนะครับผม แต่นี่เงินก็ยังเงินก็ยังสิบ่พอใช้เลยนะครับผมพี่น้องในแต่ละเดือนนะครับผมพี่น้องนี่ นี่ครับผมพี่น้องตอนนี้เหลือเงินอยู่ส่ำนี้แหละนะ เหลือเงินอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งสองสามเหลือเงินอยู่ หนึ่งหมื่นสามพันเยนนะพี่น้องนะตอนนี้นะครับผมแต่ว่าเรากินก็บ่ได้ซื้อดอกเรากินก็จะได้ซื้ออาทิตย์ละหมูละแพ็คสองแพ็คประมาณนี้แหละครับผมพี่น้องเพราะว่าเรากินอย่าหลายที่กินเรากินเก้าให้เบิดสะก้อนจังซี่นะ พี่น้องคิดว่าถ้าเดี๋ยวนี้ถ้าผมซื้อเรากินพร้อมเนาะ ซื้อเรากินกับประมาณ หกพันเยนไปก็สิเหลือเงินอยู่ประมาณเจ็ดพัน ห้าหกพันเยนนี่แหละพี่น้องนี่แหละอันนี้เอาไว้เอาไว้สี่สี่ใบผมเด้เอาไว้สี่ใบสี่แต่ว่าเหลืออยู่ในบัญชีอยู่สี่สี่พันอยู่นะครับผมพี่น้องนี่แหละนะครับผมก็สิประมาณนี้แหละนะครับผมพี่น้องนี่ สำหรับ แนวอยู่แนวกินนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้ซื้อแนวกินซื้อแต่พวกเครื่องใส่ซื้อนะครับผมพี่น้องป๊อด เบิดหลายนะครับผมเบิดหลายอีหลีเบิดหลายคักนะครับผมพี่น้อง <coughs> ส่วนไอ้เงินที่ผมที่ส่งบ้านนะครับผมพี่น้อง ผมส่งบ้านสิบหกใบนะครับผมก็ฝากเข้าตู้แล้วล่ะนะครับผมพี่น้องตอนนี้เรียกเงินกำลังขึ้นกำลังลงอยู่นะมันยังมันมันยังมันยังบ่ได้นิ่งได้พี่น้องนะลงมายี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เจ็ดเก้าแล้วมือสวยนี่เบิ่งอยู่ยี่สิบสี่แปดสี่อยู่นะครับผมพี่น้องมันขึ้นมันลงอยู่ก็เลยว่ารอเบิ่งอีกมือสองมือก่อนนะครับผมค่อยค่อยสิโอนนะครับผมถ้าโอนตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะแต่ผมสินั่นซูเบิ่งเนาะ ถ้าโอนตอนนี้มันสิได้เท่าไหร่พี่น้องว่า เดี๋ยวเด้อผมส่งไปมันมีมันก็หักค่าฝากเข้าตู้กะห้าร้อยเยนเนาะ ผมส่งก็จะได้ส่งเงินอยู่หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยเยนนะครับผมพี่น้องนี่ครับผมพี่น้อง ถ้าส่งไปแล้วมันก็สิได้อยู่ ถ้าส่งไปตอนนี้นะหน้าเลทเงินตอนนี้ได้ที่ได้อยู่สามหมื่น สามหมื่นเก้าพันสองร้อยแปดสิบสามบาทนะครับผมพี่น้องถ้าถ้าส่งมื้อนี้แล้วแต่ว่าบ่ส่งเท่าไหร่รอเบิ่งเลทกันอย่างน้อยก่อน <laughs> นะครับผมโอ้ นี่แหละนะครับผมพี่น้องได้สำหรับเงินเดือนเดือนนี้เนาะผมได้ยี่ยี่สิบใบกับสี่พันเยน ผมส่งบ้านสิบหกใบนะครับผมเอาไปเอาไปใส่นำเจ้าของนี่กับสี่ สี่ใบกับสี่สี่พันเยนนะครับผมพี่น้องตอนนี้ก็ซ้ำเหลือเงินอยู่ อ่าหนึ่งหมื่นเจ็ดพันนะครับผมพี่น้องเขาว่าอยู่ในบัญชีก็เหลืออยู่สี่พันอยู่นะครับเอาไว้เอาไว้กันตายนะครับผมพี่น้องยาม สึกหรอนะครับผมนี่แหละนะครับผมพี่น้องก็สิประมาณนี้แหละเนาะก็สำหรับมื้อนี้ก็ได้ก็เป็นคลิปมาจัดแจงรายละเอียดสู่พี่น้องเบิ่งนะครับผมว่าแต่ละเดือนนี่ใช้เงินเบิดเท่าไหร่นะครับผมพี่น้อง เอาง่ายๆพี่น้องมาปีแรกใส่ประมาณสามใบนะครับผม สามใบสามใบกว่าสามใบกว่าบ่ฮอดบ่ฮอดสี่ฮอดห้าจักเที่ยพี่น้องแฮงอยู่โดนแฮงใส่เงินเปียงกับผม <laughs> ซึ่งมื้อนี้เอาไว้สี่ห้าใบก็ยังก็ยังแทบแทบจะบ่พอเลยนะครับพี่น้องแต่ละเดือนนะจักเอาไปซื้อหยังจักเอาไปใส่หยังนะครับก็จิกก็จุกพี่น้องโอ้ยเห็นดอกว่าเอาง่ายๆพี่น้องตั้งแต่ซื้อเครื่องใช้ก็เบิดเป็นใบละนะครับผมขนาดเดี๋ยวนี้บ่บ่ได้ซื้อแนวกินเด้ครับผมพี่น้องนี่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็มันก็มันก็มีพวกซื้อพวกยาแต้มสิวพวกอัน ยาซุมนี้นะครับผมพี่น้องมันก็สิแพงแน่อยู่นะครับผมอืมแต่ว่าก็ลองเบิ่งถ้ามันเซาพี่น้องหน้าฮ้อนพี่น้องใส่เมียนแล้วบัดนี้สิวขึ้นน้ำหน้านี่เต็มอยู่ผมนะเดี๋ยวนี้นะนะครับผมผู้ใดเป็นบ่ผู้ใดเฮ็ดจังไดมันเซานะครับผมพี่น้องคอมเมนต์บอกกันได้เด้อนะครับผมก็สิประมาณนี้นะครับผมพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปซื้อของใช้ของสอยนี่แหละนะครับผมพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็บ่ได้ซื้อแนวกินดอกนะครับผมแนวกินเก่าก็เหลือหลายอยู่ ไปไปซื้อของก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งดอกก็ยังว่าลืมกล้องไว้บ้านนะครับผมพี่น้องโอ้เซ็งหลายนะครับผมก็เลยมาเฮ็ดคลิปเอ่อเป็นคลิปย่อยให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผมพี่น้องว่าแต่ละอย่างนี่มันประมาณจากบ้านถ้าคิดเป็นเงินบ้านเฮาแล้วนะครับผมเราเดือนนึงใช้เงินเบิดประมาณเท่าไหร่นะครับผมเดือนนึงผมใช้เงินเบิดประมาณสี่ถึงห้าใบพี่น้องผมสิเอาไว้ผมจะเอาไว้ตายโตเลยคือสี่ สี่หมื่นเยนนะครับผมพี่น้องอยากจากนั้นก็คือส่งกลับบ้านเบิดนะครับผมพี่น้องก็สิประมาณนี้นะครับผมเอาผู้ใดสิมาก็สู้ๆเอาพี่น้องแต่ว่าอย่ามานำในหน้าเขาเด้อพี่น้องไม่อย่ามาผีเด้อนะครับผมแนะนำกันอย่างดีเลยนะครับผมพี่น้องอย่ามาผีเด้อนะครับผมสำหรับที่ผู้ใดสิมานะครับผมพี่น้องบ่คุ้มค่าดอกนะครับผมถ้าถ้าเขามีพี่มีน้องมีม่องรองรับเขาดีๆนะครับผมพี่น้องเออมาโลดอันนี้ผมก็สนับสนุนอยู่กระท่ามานำในหน้านะครับผมพี่น้องเสียมาแสนสี่แสนห้าเสียมาเป็นแสนตั้งเสียโอ้ยอย่ามาครับผมตั้งแต่พวกผมมามาตั้งแต่ทีแรกๆนะพวกผมมาแบบถูกต้องนะพวกผมยังเสียมาสองแสนกว่าบาทนึงพี่น้อง กระท่าคิดว่าสิมาแล้วนะ ตื้อเหมือนอีกบ่กี่หมื่นนะครับผมพี่น้องแต่ว่าพี่น้องก็จะได้เสียเวลาไปเรียนภาษาซื้อนะครับผมพี่น้องก็อดสลาวมาแล้วมันแม่นบ่มาแล้วมันก็บ่แม่นว่ามันจะได้อยู่ได้สามปีหรอกครับพี่น้องสามารถสอบต่อเรื่อยๆอีกได้เป็นสิบปีพุ่นนะครับผมซุมื้อนี้โอกาสแห่งเปิดกว้างนะครับผมพี่น้องสำหรับผู้ใดคิดว่าสิมาญี่ปุ่นนะครับผมพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าก็ผมจะมาเว้าความเป็นมาสู่ฟังดอกนะครับผมว่าการมาเฮ็ดงานอยู่ญี่ปุ่นเช่งใดเจ้าคือได้มาเจ้ามาอีหยังจังใดเดี๋ยวผมคลิปหน้าผมจะมาเว้าสู่ฟังนะครับผมพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้นะครับผมก่อนสิปิดคลิปก่อนที่จากกันก็อย่าลืมนะครับผมพี่น้องน้ำพริกกากหมูม่อนซังนะครับผมผู้ใดยังบ่ได้เอาไปซิมเชื่อผู้ใดอยากลองเอาไปซิมเบิ้งพี่น้องทักเข้าไปเลยตามที่ผมขึ้นไว้ให้นะครับผมพี่น้องแซ่บแท้อร่อยแน่นอนนะครับผมโปรโมชั่นเด็ดๆไปเลยนะครับผมพี่น้องเอาทักเข้าไปเบิ้งนะครับผมพี่น้องผู้ใดอยากเอาไปกินผู้ใดกินเข้าบ่แซ่บผู้ใดไปท่งไปท่าช่วงนี้ดำให้ดำนานะครับพี่น้องบ่มีนายุนากินนะครับผมเอาใส่ถุงพายใส่ถุงยามไปนานำพี่น้องน้ำพริกกากหมูม่อนซังทักเข้าไปได้เลยนะครับผมพี่น้องตามที่ผมขึ้นไว้ให้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนำแน่นะครับผมพี่น้องสามช่องทางเลยนะครับผมแล้วก็ผู้ใดสงสัยอีหยังอยากถามอีหยังก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยพี่น้องหรือว่าจะทักเข้าไปในเพจผมก็ได้นะครับผมพี่น้องถามได้ทุกเรื่องนะครับผมบ่ว่าจะเป็นเรื่องการมาเหตุการณ์เหตุงานนะครับผมพี่น้องว่าที่ถ้าเข้าไปซื้อน้ำพริกกากหมูม่อนซังก็ได้เด้อนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผมขอตัวไปอาบน้ำอ่านหนังสือก่อนครับทาไดมะโยริจูโซจูมบิสเกลนิไฮริมัต คิกไคมาบาริโยส มาสืบายโยสซุยเลโยส สวิจิอิจิโยสสวิจิโออิเลมัตสวิจิอิลิโยส。